รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ตอนเช้านะครับ ผมเอาตัวเมียนะครับตัวเมีย ที่จะเข้าเพาะพันธุ์กับเจ้ามดง่ามตัวต่อไปนะครับ ใส่พะเนียดนะครับ ขึ้นแขวนไว้หน้าบ้านนะครับลองดูนะครับ ตอนนี้ เรียกนกป่ามาแล้วนะครับนกที่อยู่แถวแถวหน้าบ้านผมเนี่ยผมไม่ต่อมันนะครับหน้าบ้านผม ผมเก็บไว้นะครับเก็บไว้ ให้มันทำให้นกผมคึกนะครับ ดูนะครับ มันนั่งขันอยู่ข้างบนนู้นนะครับพี่น้องครับนู่นนะครับ ดูนะครับ มันนั่งขันอยู่นู่นนะครับ ตรงหลังคานู่นนะครับ หลังคาบ้านหลังนู้นนะครับ ย้อนแสงนะครับผมถ่าย ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับพี่น้องครับ แล้วก็อยู่ทางด้าน ซ้ายของจออีกตัวนึงนะครับอยู่ห่างไปประมาณสองเสาไฟนะครับสองเสาไฟ ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ กำลังขันอยู่นะครับ ตามดูนะครับพี่น้องครับ ว่า จะเข้าใกล้ไหมนะครับ เพราะว่านกแถวนี้นะครับส่วนมากผมจะปล่อยไปนะครับพี่น้องครับแล้วก็มันก็อยู่แถวนี้นะครับผมปล่อยออกมาได้แล้วก็ปล่อยเอาไว้ฝึกนกผมนะครับ นะครับตัวเมียกำลังขันเรียกอยู่นะครับ มาตามดูกันนะครับพี่น้องครับ นะครับ นะครับตัวเมียตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าเพาะพันธุ์กับเจ้ามดงามนะครับหลังจากที่ เอาออกจากกรงเพาะมาแล้วนะครับตอนนี้คือกำลัง บำรุงเขาสักหน่อยนะครับให้เขา เพราะว่าช่วงที่เขาเลี้ยงลูกอยู่นะครับ หลายชุดนะครับห้าชุดนะครับผม เขาก็ผอมนะครับนกเลี้ยงลูกนี่เขาจะผอมนะครับเขาจะห่วงลูกมากกว่านะครับ มาแล้วนะครับพี่น้องครับมาแล้วนะครับ นกป่ามาแล้วนะครับ นะครับ มีคารมด้วยนะครับนกป่านะครับพี่น้องครับ นะครับ นกตัวเมียก็คูนะครับพี่น้องครับ นี่ครับนกตัวเมียพี่น้องเห็นนะครับพอเข้าใกล้นะว่าเต็มที่ เขาจะไซขนนะครับพี่น้องครับ นั่นหมายถึงว่าเขาพร้อมแล้วนะครับพี่น้องครับ พร้อมที่จะวางไข่ ฟังเสียงนกป่านะครับนกป่าตัวนี้เสียงดีอย่างนั้นนะครับผมเอามาปล่อยไว้นะครับพี่น้องครับ ตัวโตด้วยนะครับนกป่าตัวนี้นะครับนั่นนะครับ ตัวโตกว่านกตัวเมียผมเยอะนะครับ เสียงดีนะครับพี่น้องครับ นะครับนกตัวเมียเขาจะ ดึงพอมาถึงนะครับเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ไม่คูแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่คือลักษณะของนกตัวเมียนะครับ ที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ นะครับพี่น้องครับเป็นนกที่เคยโดนพะเนียดมาแล้วนะครับเขาจะไม่ค่อย บุ่มบ่ามเท่าไหร่นะครับ <laughs> ถ้าเป็นนกที่ยังไม่เคยโดนพะเนียดนะครับ น่าจะเหยียบแล้วนะครับพี่น้องครับ มาตามดูนะครับพี่น้องครับว่าเขาจะเหยียบหรือเปล่านะครับ เริ่มตีจากแล้วนะครับพี่น้องครับเริ่มตีจากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะครับพี่น้องครับว่าเขาจะเหยียบไหมนะครับ ผมขออนุญาตทำงานด้วยนะครับพี่น้องครับไม่ได้ตั้งกล้องนะครับผมไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ ให้เขานั่งอยู่แบบนั้นนะครับ ดูเหมือนจะสู้นะครับพี่น้องครับดูเหมือนจะสู้นะครับ เดินเข้าไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เดินเข้าไปแล้วนะครับ นั่นนะครับเดินเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นลูกจำนวนงามนะครับที่ผมแขวนอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกจำนวนงามศูนย์สองนะครับพี่น้องครับ นะครับเดินเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับ เดินแล้วครับพี่น้องครับ ที่ผมนั่งทำงานไปด้วยนะครับกล้องเลยสั่นๆเหยียบเหยียบพลาดครับพี่น้องครับ เหยียบพลาดแต่ยังไม่ไปนะครับพี่น้องครับ ยังเหลืออีกข้างหนึ่งครับยังเหลืออีกข้างไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ตอมพะเนียดนะครับเพราะนกเขาเคยโดนพะเนียดนะครับพี่น้องครับเขาเลย ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับ นั่นนะครับ <laughs> ครับก็ขอบคุณมากนะครับพี่น้องครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นการเอานกตัวเมียขึ้นแขวนหน้าบ้านนะครับพี่น้องครับใส่พะเนียด ก็มีเฉลยมีนกป่ามานะครับมีนกป่ามา แล้วก็เหยียบพลาด <laughs> ครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องครับขอ ขอให้พี่น้องท่านมีความสุขนะครับที่เข้ามารับชมช่องไว้นกเขาใหญ่นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ